เธอรู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้ฉัน
ก็เขินก็อายเห็นสักครั้ง
ถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉัน
ยิ้มก็ได้อยากขอแค่นั้น
อย่าแกล้งใจดำ
เพราะแก้มก็แดง
อย่าแกล้งใจร้ายมันแค่
มันแค่เขินอายนิดหน่อย สวัสดีครับ โอ้
ขอต้อนรับเจมีไนน์โฟร์ทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้คือหม่ำหมีจอยกรีดอยู่หลังกล้องแบบเหมื่อนจะขิดแล้วนะ
ใช จริงๆน่ารักมากเลยอ่ะแต่ว่าจริงๆเขาเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบฮอตมากๆเลยเพิ่งได้รับรางวัลจากแคสมาด้วยใช่ไหมคะ
คุณใกล้ขิดด้วย
Hottest Artist Award
โอ้
เออ นั่นแหละ
ขอแสดงความยินดีด้วย
คู่ควรมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเปรี้ยวปากจะพาไปฉลองครับ
อุ้ยจ๋า
ค่ะ
จะไปเปิดตี้หมูท้ากินติมกับเจมีไนน์โฟร์ท
เย้
ที่จริงเนี่ยผมเป็นแฟนรายการพี่อยู่แล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ย
จริงๆ
ได้ดูด้วยเหรอ
ตอนเด็กๆเนี่ยประมาณ
ตอนเด็กๆ
เฮ้ย
ได้
รายการเราเท่าอายุเขาอะ
ใช่
8
รายการ18 ปี
18 ปี
โอ
เฮ้ย
้
ปกติชอบทานหมูกระทะกันหรือเปล่า
โอ้เป็นกิมมิคของซีรีส์เราเลยครับกินเกือบทุกตอน
เอ้ยจริง
วันนี้ต้องหมูกระทะ
เอาดูด้วยเหรอครับ
ดู
แน่
เออ
เฮ้ยจริงๆเอาให้
ๆวันนี้ daddy เลี้ยงเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
พร้อมแล้วลุยเลย
ยะ
เย้
โค้ชปากเลอะปะเนี่ย
เอาเหรอครับ
เฮ้ยมันบ้าจริงนะ
โอ้ย
เอ้ย
มองไม่เห็นนะ
มีทิชชู่ในมือเลย โอ้
โอ้โหแล้วตรง
ย
โอ้โห
นี้
ก็ซับเองด้วย
โทษนะปากบนเขายังเลอะอยู่เลย
ดูยังเลยอยู่เลยไม่ช่วยอะไร
อ้าว
วันนี้ผมนิ่งๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
อยากหล่ออยากหล่อบ้าง
อยากหล่อ
อ๋อแล้วแต่วัน
แล้วแต่ว่าจริงๆเป็นคนแปลกครับ พี่เต๋อนี่เป็นไอดอลของผมเลยพี่เต๋อเป็นไงผมเป็นอย่างนั้น
แปลกเช่น พี่แปลกมากนะ พี่แปลกมาก
พี่
ผมก็แปลกพอๆพี่บอกเลย
เราคิดว่าเขาซนกว่าเราไหม
เขาจะเป็นคนที่กล้าแสดงออก ในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยบอกให้เต้นเขาก็เต้นลองเต้นมองนาน
เฮ้ยคุณ standby เวทีเลยอ่ะ
ๆอ่ะมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆนี่ครับเขาอยาก
เอ้ย
มองนานๆคน เฮ้ยเขาชอบเต้นจริง
มองนาน
นะเฮ้ย ไม่ได้แล้วเราจะเป็นคนเป็นฝ่าย take care ซะเป็นส่วนใหญ่ไหมหมายถึงว่าสมมติว่าไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ย
ๆใช่ครับ อย่างเช่นแบบการแกะอะไรบางอย่างเลยเขาก็จะแกะไม่ค่อยได้ก็จะคอยแกะอะไรนู่นนี่นั่นให้
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วน่ารักอ่ะแต่วันนี้เราเห็นจริงๆเวลาที่เจมีไนน์เขาจะแบบทานดื่มน้ำอ่ะเขาจะให้โฟร์ทเปิดให้เขาเป็นเหมือนธรรมชาติที่
แสดงว่าเราทำจนธรรมชาติแล้วไง
รับมาปั๊บเขาก็ยื่นให้อีกคนนึงเปิดให้เลยไงจริง
โอ้ย
โมเมนต์
มามีชินะ
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขิดละ ปกติเวลาคุยกันอะไรเงี้ยเวลาแบบเหมือนแบบไปไหนมาไหนด้วยกันมันจะมีความ skinship กันนะ
ครับผม
หมายถึงว่ามีการแบบจับไหล่แตะตัวมีความอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
มันจนมันกลายเป็นทำ
จินละ
ชินแล้ว
ชิละ
จะเป็นธรรมชาติไปแล้ว
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วเป็นไงทุกคนบ้างหรือเป็นเฉพาะกับเขา
และ
ครับ เป็นเฉพาะเจมีไนน์ครับ
โม
โอ้โห ผิดละ
จินละ
ผิดละตายแล้ว
ไม่จริงค่ะคุณไปกับสตางค์เหมือนกันค่ะ
เอาเหรอ
โฟร์ทเนี่ยเป็นคนที่เส้นตื้นมากเวลาแบบถ้าพี่เต๋อเล่นมุกอะไรเนี่ยโฟร์ทขำแบบหงายท้องแน่นอน
จริงไหมเนี่ย
เนี่ยยังไม่ได้เล่นก็ขำเลย
ยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ย
ลองดิต่อลองดิ
มา
อุ้ยเล่นได้ด้วยเหรอ
ได้ ชอบอ่ะชอบอ่ะเฮ้ย
อาริกาโต
อันนี้ก็ต้องอยากเอารสไหนครับ
ครับเอานี่ครับสับปะรดครับ
ขอบคุณครับ
สับปะรด
เป็นการแข่งขันเนี่ยผมใส่สุดทุกการแข่งขัน
เฮ้ยคุณคล้ายผมมาก
เฮ้ยเราจะไม่ยอมเขาเลยเหรอ
ผมชอบการแข่งขันมาก
จริงเหรอ
ใช่โอ้คุณคล้ายผมมากเลย
ครับเป็นพ่อผมครับ
ได้ คำถามที่หนึ่งนะครับซ้ายภูเขา
ค่ะขวาทะเล
บอกแล้ว 0%
ใช่
เอาแล้วแต่วันนี้คือภูเขา
ครับทะเลมันร้อนครับช่วงนี้ร้อน
ทะเลร้อน
ไม่ไหว
เลยชอบภูเขา
ใช่ครับ
ทำไมชอบทะเลครับ
ชอบทะเลมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นครับ
อ๋อชอบ wakeboard ใช่ไหม
อ๋อเขาเป็นเด็กกิจกรรม
ใช่ใช่ใช่ชอบเล่นน้ำ
มีหลายข้อยังมีหลายข้อ
เลยข้อให้แก้ตัว
คือข้อแรก ข้อที่สองนะครับซ้ายโรงหนัง
ขวาคาเฟ่
เอ้ย
โรงหนังเหมือนกัน
ว้าว
ชอบดูหนังครับชอบดูหนัง
เฮ้ย
หนังแนวไหนชอบแนวเดียวกันไหม
ผมชอบหนัง comedy ครับ
อ่า
ใช่อย่างเช่นATM เออรักเออเรออะไรเงี้ยชอบ
พระเอกเขาคือใครนะคะพระเอกเขาชื่ออะไรนะคะ
พระเอกจำชื่อไม่ได้แต่เขาหล่อนะคนนี้ ผมประมาณนี่น่าจะ10 ขวบอะไรประมาณ
แล้วเจมีไนน์ล่ะคะชอบหนังแนวไหน
ชอบดูหนังชอบดูหนัง
ผมชอบมันแอคชั่นไซไฟหน่อยครับ
ซ้ายเล่นเกม
ขวาเล่นกีฬา เฮ้
เฮ้ย
ย
กีฬาทั้งคู่เลย
ชอบเล่นกีฬาทั้งคู่
ชอบเล่นกีฬา
ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเคยไปเตะด้วยกันไหม
เคยครับ
ถ้าเล่นด้วยกันอ่ะชอบอยู่ทีมเดียวกันหรือทีมคนละทีม
เออ
คนละทีม
ใช่
ทำไมเราต้องอยากอยู่คนละทีมอ่ะ
เพราะมันอยู่ด้วย
ระหว่าง
อ่ะ
กันบ่อยจน
มันต้องไฟกัน
ใช่
ข้อต่อไปข้อต่อไปครับ
อ่า
ซ้ายญี่ปุ่น
ขวาเกาหลี เฮ้
โอ้โห
เฮ้ย
ย
ญี่ปุ่นทั้งคู่เลยชอบ
ญี่ปุ่น
ใช่
ชอบครับชอบญี่ปุ่นมากไปทุกปีผมชอบทั้งอาหารทั้งคนทั้งทุกอย่าง
ชอบ
everything จิงกะเบล
ชอบเหมือนกันชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับใช่เขาน่ารักดีอะไรเงี้ย
โอ้โหอันนี้แหละข้อนี้โอ้โหเอาแล้วอ่ะซ้ายเพื่อน
เอ้ย เอ้ ย ขวาแฟน
โอ้โห
เฮ้ย
หนึ่งสองสามไป
เอ๊บ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยต่าง
เฮ้ย
โห
กันนะ
อ้าว
อันนี้แฟนนี่เพื่อน
เอ้ยเหตุผลนะ
ผมคนรักเพื่อน
อืม
แล้วแฟนอ่ะ
ไม่รัก
แฟนก็เดี๋ยวขยับจากเพื่อนเป็นแฟนก็ได้
อันนี้ตอบดีมาก
เอ้ยขอฟังทางนี้ก่อนเออเจมีไนน์เราต้องเลือกแฟนใช่ไหมคะยัง
อ่ะ
ใช่ผมเลือกแฟนเพราะว่ารักมากกว่าเพื่อนแค่นั้นเลย
ไง เพราะอะไร
<laughs> แต่ส่วนใหญ่ผมแยกกันแบบเพื่อนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็จะ แบ่งเวลาแบบคนละ part กัน
ข้อถัดไปนะครับซ้ายจีบก่อน
ขวาโดนจีบเอ้ย
เอาแล้ว
ปึ๊บ
เฮ้ย
ชอบจีบก่อน
จริงเหรอทั้งคู่เลยเหรอ
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่
เดี๋ยวดูดิเขาเข้ากันมากเลย
เอาพ่อลูก
ภาพมันเหมือนพ่อสอนลูก
นี่ไงคู่จิ้นใหม่เต๋อเต๋อโฟร์
เขาดูแบบเฮ้ยไม่ได้อะมันแก่ไปอย่างเงี้ย
คนละคนละ
พอละหยุดแค่นั้นแหละพอละพอก่อน
สงสารเต๋อจังเลยอ่ะ
คุณเป็นตัวเริ่ม คุณเริ่มเลย
อาเจมีไนน์ยังไงคะ
ส่วนใหญ่ผมไม่จีบเลยครับ ใช่แต่ถ้าเลือกได้นะ ผมอยากจีบก่อนว่าจะได้เลือกคนที่เราชอบได้
ข้อถัดไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้
เฮ้ย
โอ้ยนี่ก็จี๊ดอยู่นะ
เธอเจ็บจี๊ด
ซ้ายกอด
ขวาหอมแก้ม
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ผมรู้สึกว่าการกอดเนี่ยมันกอดได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งพ่อแม่ทุกคน ผมไม่หอมแก้มเพื่อนผม
อ๋อเหรอ
ผมเก็บไว้ให้แฟนกับแม่
โอ้ย
กับพ่อแม่
น่ารักอ่ะ
ที่จริงถ้าเลือกกอดกับหอมก็จริงทั้งกอดทั้งหอมเลย ชอบใช่ชอบ skinship ครับ
ชอบ
ใช่
ซ้าย take care
ขวาขี้อ้อน
เฮ้ยขี้อ้อนทั้งคู่เลยเหรอขี้อ้อนอย่างเดียวไม่ขิดนะเนี่ย
ครับบางทีก็ take care บางทีก็ผลัดกันอ้อนอะไร
เราก็ขี้อ้อนเหมือนกัน
ขี้อ้อนครับขี้อ้อนมากเลยครับแบบ
เวลาเขาอยู่กับแม่เขาจะพูดว่าตัวเองว่าหนูหรือกลับบ้านแล้วนะมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เวลาคุยกับแม่
ข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายยังสนุกอยู่เลย
ซ้ายโฟร์
ขวาพี่สี่
โห
ฮึบ
น้องโฟร์โฟร์ตลอดไป เขาจะเรียกตัวเองว่าน้องโฟร์โฟร์อยู่ตลอด
ใช่ครับแฟนคลับชอบเรียกว่าโฟร์โฟร์ครับใช่
พี่สี่
ครับพี่สี่ก็คือเป็นเวลาผมทำทรงผมแบบอะไรเท่ๆหน่อยเขาจะเรียกว่าพี่สี่อะไรเงี้ยเป็นแบบเล่นกันแบบสนุกสนุก
นี่เขาตรงกันกี่ข้ออ่ะ
เกินครึ่ง
ผ่านเกณฑ์
นะเกินครึ่งถือว่าใจตรงกัน
มาก
ขีดละ